Exclusive.
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ News Update นะคะอีกช่วงหนึ่งนะคะโอ้โหพี่ปู๊ดนะคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ไปร่วมงานศพของท่านบิ๊กตุ๋ยพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดี
ครับ
ต้องบอกว่าในมุมหนึ่งเนี่ยก็เศร้านะรู้สึกเหมือนมันสะท้อนใจเนอะว่าวันหนึ่งคนที่บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์เคยมีอำนาจเคยรุ่งเรืองในช่วงหนึ่งแต่ว่าในที่สุดสัจธรรมของคนเราก็หนีไม่พ้นนะคะ
เกิดมาแล้วต้องตาย
จริงพี่
อย่าไปคิดอะไรมาก
นะฮะ
มันทำความดี เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเหมือนสโลแกนของท่านบิ๊กตุ๋ย
ใคร อ๋อ
เกิดมาใช่อื่น
เพื่อผืนดินไทยนะโอ้โหนี่เป็นมอตโต้ของท่านสมัยที่เป็นแม่ทัพภาคที่2นะท่านโตมาจากภาคอีสานนะแต่ว่าก็ด้วยวัย
นี่ ครับ ครับ
83 ปีท่านก็ตอนนั้นท่านมีปัญหาเรื่องอะไรนะเส้นเลือดในสมองแล้วก็นอนในโรงพยาบาลก็ยาวเกือบปีนะฮะจนที่สุดก็ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็จากพวกเราไปนะฮะ
สมอง เกือบปี ครับ การสูญเสียครั้งนี้นะผมว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวเขาเลยนะ
ก็ใช่นะฮะ
เพราะว่าท่านก็ทำอะไรให้กับประเทศชาติไว้มากมายเหมือนกันนะ
นะฮะ แม้ว่าในอีกมุมหนึ่งคนที่อาจจะไม่ชอบทหารหรือต่อต้านสมัยนั้นเป็นรสช.
ครับ
เนี่ยก็อาจจะมองบรรดาบิ๊กตุ๋ยบิ๊กสุอะไรในมุมที่ไม่ดีแต่ว่าสำหรับทหารในกองทัพแล้วเนี่ยถือว่าคนเหล่านี้เป็นปูชนียบุคคลนะคะโดยเฉพาะนะคะในงานนี้นะคะท่านบิ๊กสุพลเอกสุจินดา
อืม อืม ครับ
คราประยูรอดีตนายกอดีตผบ.ทบ.มาร่วมงานด้วยพี่ปู๊ดเห็นแล้วรู้สึกสะท้อนใจเนอะคือพี่คือเบื้องหน้าเนี่ยเป็นศพของท่านพลเอกอิสรพงษ์นอนอยู่แล้ว
มาร่วมงานด้วย ขนลุกอ่ะ ถอยมา
พลเอกสุจินดาท่านก็นั่ง
นั่งแล้วก็มอง
คือ ใช่คือคุณผู้ชมต้องทราบนะคะ
นั่งมองด้วยสายตาเศร้าๆครับ
คือคุณผู้ชมต้องทราบนะคะว่าท่านพลเอกสุจินดาหรือว่าบิ๊กสุกับท่านบิ๊กตุ๋ยพลเอกอิสรพงษ์เนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมากแล้วก็เป็นเครือญาติด้วย
รักกันมาก เป็นดองเป็นดอง
เป็นดองกันเพราะว่าท่านพลเอกสุจินดาเนี่ยแต่งงานกับคุณหญิงติ๋ววันนี้ซึ่งเป็นน้องสาว
น้องสาวของบิ๊กตุ๋ย
ใช่เพราะฉะนั้นก็เป็นเหมือนน้องเขยพี่ภรรยากันนั่นเองนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่การรับราชการแล้วก็การรัฐประหาร
ครับ เป็นเครือญาติกันครับ ตั้งแต่เรียนจบอ่ะเรียนจบรับราชการจนกระทั่งบั้นปลายของชีวิต
แล้วก็
ไปไหนไปด้วยกัน
โดยเฉพาะที่พี่ก็คือช่วงที่เป็นวิบากกรรมมากเลยก็คือพอหลังรัฐประหารเสร็จแล้วก็มาเจอเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ 35
นั่นน่ะสิครับ
นะฮะเป็นช่วงที่ก็เหมือนกับท่านพลเอกสุจินดาบิ๊กสุนะคะริ้วรอยของเหมือนว่าเหตุการณ์ในอดีตก็ยังปรากฏอยู่บนใบหน้านะ
ยังฝังอยู่บนใบหน้านั่งคิดถึงอดีตเก่าๆนะครับ
แต่ว่าเราก็มีโอกาสคือเนื่องจากว่าเรื่องของสุขภาพท่านไม่ดีนะคะท่านก็ปกติแล้วบิ๊กสุเนี่ยจะเปิดบ้านวันเกิด6
คือ ครับ ครับ
สิงหา
ครับทุกปี
นะแล้วก็วันปีใหม่แต่ปรากฏว่า2
ปีใหม่
ปีแล้วที่ไม่เปิดเนื่องจากว่าสุขภาพท่านไม่ดีนะคะท่านบอกว่ายังไงนะ
ไม่ได้ สุขภาพท่านไม่ดีครับ จำได้ไหมบอกว่าไงนะ
ท่านบอกว่ายืนก็เดิน
ยืนก็เซเนิดๆนะครับแล้วก็
เซ ต้องมีคนคอยประคองตา
สายตาข้างซ้ายก็เป็นต้อจะมองอะไรก็ลางๆครับแต่ท่านเห็นชัดอยู่อย่างเดียว
มองไม่ชัด ก็ท่าน84แล้วนะพี่นะฮะ ใครฮะ
คุณหญิงติ๋ว
ใช่นะคะคุณหญิงติ๋วเนี่ยนะคะโหถ้าเราดูภาพจากสมัยก่อนฮะพี่เห็นอะไรนะตอนนั้น
ครับ รำ
หงเหิน
หงเหินข้ามภูเขา3ลูกถ้าจำได้
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยเป็นประเด็นเ
ผิดกันเลยนะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ป็นหลังผ้านที่แบบว่าโอ้โหมีสีสันมากนะฮะ
โอ้โหน่ารักน่ารักเป็นสีสันครับ
อุ้ยเมื่อก่อนในเอว18 นิ้ว19 นิ้วบิ๊กสุบอกนะฮะ
น่ารักมาก
ตอนนี้เนี่ยเราเห็นว่าท่านก็ผมขาวแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่บิ๊กสุบอก
สุขภาพดี
สุขภาพดียังแข็งแรงอยู่บิ๊กสุบอกว่าเขา active
active ภรรยาผมยังสวยอยู่
มาตลอด นะคะบิ๊กสุ
ภรรยาตอบว่าไงคุณหญิงติ๋วบอกว่าอะไรอย่ามายาหอม
อ๋อ โอ้โหนะเรียกได้ว่า
คำว่ายาหอมนี่แปลว่า
แปลว่า
ก็เป็นคำโบราณไงคำหวานคำโบราณว่าเธออย่ามาจีบฉันเธออย่ามาปากหวานเธอมาอย่ามายาหอมกับฉันอะไรแบบนั้นน่ะ
คำหวานอะไรอย่างเงี้ย อ๋อนะฮะโอ้โหนะคะก็เรียกได้ว่าบิ๊กสุเนี่ยก็คือท่านก็ยังเป็นคนที่
มีอารมณ์
ยังมีอารมณ์ขันนะแม้ว่าอาจจะสุขภาพไม่ดีอะไร
ขำอยู่ นิดหน่อย ครับแต่ก็อารมณ์ขัน
ก็นะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือวันนั้นเนี่ยเป็นโอกาสที่เราได้พบบรรดานายทหาร
โอ้โห จปรเขาเรียกห้าใหญ่ห้าใหญ่
ห้าใหญ่จปร
เยอะมากอ่ะ
5แล้วก็0143ด้วยก็คือเป็นรุ่นที่ก่อการรัฐประหารเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ 2534 ก็คือ 26 ปีมาแล้วเพิ่งหมาดๆไปนี่เองนะฮะครบรอบ
อุ้ย คุณจะพูด26เราก็อายุเยอะสิอย่างเงี้ย ก็บอกตั้งแต่เล็กทำข่าวจนไว้ผมเปียอยู่เลย
ตอนนั้นเพิ่งเฮ้ยตอนนั้นเพิ่งเริ่มทำงานตอนนั้นฝึกงานอยู่ด้วย
โอ้ตอนนั้นแบบโอ้ยใครครับบิ๊กสุขาโอ้ยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาหล่อมากนะ
โอ้ย บิ๊กสุหล่อมากนะฮะเป็นผบ.ทบ.ที่ครบสูตรมากตอนนั้นนะฮะทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งหล่อนะฮะ
หล่อมาก ครับ สักวันหนึ่งผมจะหล่อแบบบิ๊กสุเหมือนในอดีต
เอ๊ะมันจะย้อนเวลากลับไปยังไงเนี่ยพี่
26 ปีที่แล้ว
โอ้ยแต่สมัยเราหนุ่มๆพี่ก็หล่อ
ไปเจอใคร เจอครูวิเชษฐ์การุญยวณิช
อดีตผู้บัญชาการทหารเรือ
เจอพลเอกวิโรจน์แสงสนิท
อดีตผบ.สูงสุด เจอ
เจอ
ท่านพลเอกสันศรีเพนอดีตรองผบ.ทบ.แม่ทัพหนึ่งด้วย
ศรีเพ็ญ พลเอกชัชชนกันหลงที่ชอบวิ่งกระย่องกระย่อง
อดีตท่านผู้ช่วยผอมๆนะเป็นฝ่าย
ผอมๆเป็นหัวสมองเป็นหัวสมองไฟเส
ใช่ฝ่ายบุญเลยนะฮะแล้วก็ใครอีกนะท่านพลเอกไพโรจน์จันอุไร
ครับ
แล้วก็อุ้ยหลายท่านนะพลเอกอาริยะอุคตกิจคุมทหารมา
ทหารม้าทหารม้าทหารม้า
โอ้โหหลายท่านเลย
โอ้เยอะมากเยอะมาก
มันก็เหมือนเป็นการเราได้ย้อนกลับไปในตอนสมัยเราทำ
อดีตเมื่อ 26 ปีที่แล้ว
อุ้ยเจอหน้านี่แบบว่าเราทักทายสวัสดีเข้าไป
ยกมือไหว้จนแบบ
พี่คือเข้าไปกอด
ต้องเข้าไปกอดมันมีความสุขนะ
คิดถึงอ่ะ
มันมีความสุขอย่างหนึ่งว่าเราไปเจอนายทหารชั้นผู้ใหญ่เก่าๆคือเขารักนักข่าว
เหมือนเป็น มันเหมือนเหลือเป็นญาติผู้ใหญ่ไปแล้วเนาะ
เขาบอกว่าเราเหมือนญาติผู้ใหญ่ ก็ลุงสุอ่ะบิ๊กสุผมเรียกว่าพ่อแล้วอ่ะ
นะคะ
จำได้ไหมล่ะ
คือเห็นเราก็แบบเห็นแล้วก็สงสารท่านนะ
แต่ ย้อนมานิดนึงได้ไหม
ทำไม
เมื่อวานผมเห็นน้ำตาของบิ๊กต๊อก
โอ้ท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี
ครับ
ก็ต้องบอกนะคะว่าท่านเนี่ยโหยใกล้ชิดกับบิ๊กตุ๋ยพลเอกอิสรพงษ์มาก
มากมากตั้งแต่เรียนจบ
ก็เรียกได้ว่า
เป็นในร้อยก็มาอยู่กับบิ๊กตุ๋ยเลย
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่า
มาทำงานหน้าห้องเป็นทส
คือทำหน้าที่ เหมือนเป็นทสเหมือนเป็นฝ่ายเสเหมือนเป็นลูกชายอีกคนนึง
ไฟเส ครบเครื่องแม้กระทั่งขับรถให้ลุงตุ๋ยอ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันที่เป็นงานศพเนี่ยท่านก็โหเศร้าแล้วก็มาดูแลแขกแล้วก็ท่านก็บอกว่าโหขอบคุณนะที่ทุกคนมาอะไรอย่างนี้นะ
น้ำตาไหล เศร้ามาก ครับ ท่านเรียกลุงตุ๋ยว่าพ่อ
ใช่นะคะเพราะว่าอะไรแล้วอย่างหนึ่งตอนที่ลุงตุ๋ยย้ายจากทัพ2แล้วมาอยู่กรุงเทพมาอยู่ร11เนี่ย
ครับ
บิ๊กต๊อกเนี่ยก็ดูแลนะฮะในร 11นี่ก็ถือว่า
ดูแลอย่างดี
เมื่อ
อยู่ในบ้านอยู่ในร 11บิ๊กต๊อกเป็นผู้การร 11ก็ดูแลกันครับ
วัน ฮะ ใช่ตรงเนี่ยผู้พัน รวมถึงท่านอะไรนะบิ๊กหนุ่ยพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีก็โตมาจากราบ 11
บิ๊กหนุ่ย รัตนสุวรรณ ก็โตมาจากราบ11เหมือนกัน
นะคะแล้วก็ท่านบิ๊กแดงพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์แม่ทัพภาคที่1ก็ราบ 11
ก็ราบ 11 ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเรียกได้ว่ามากันเยอะมากแล้วก็ลูกชายคนเดียวของท่านพลเอกอิสรพงษ์ก็คือท่านพี่ออฟ
พี่ออฟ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 
นะพันเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะคะรองผู้บัญชาการกองพลที่1รักษาพระองค์
ครับ
นะคะโอ้โห
ลูกชายคนเดียวด้วย
พี่แต่อันนึงที่แบบเป็นไฮไลท์เลยนะคะก็คือท่านนายกบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์
อ้าวเมื่อวานใช่เมื่อวานท่านนายกนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่ พี่ ตอนแรกเนี่ยทางงานเนี่ยทางเจ้าภาพเขาแจ้งว่าป๋าเปรมพลเอกเปรมติณสูลานนท์จะมาเป็นประธาน
ประธานองคมนตรี
แต่พอถึงเวลาปรากฏว่านายกก็จะมาพลเอกเปรมท่านบอกว่าท่านไม่สบายนิดหน่อยท่านก็เลยบอกว่าขอให้ท่านนายกแทนละกัน
ครับ เป็นประธาน อาบน้ำศพพระราชทาน
ใช่น้ำหลวงพระราชทานนะคะ
อาบน้ำหลวงพระราชทานครับ
แต่ว่าเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนนะคะว่าเอ๊ะป๋าเปรม
ทำไมไม่มา
ทำไมไม่มาก็ว่าคือเราก็ทราบกันดีว่าอดีต
อย่าไปพูดอดีตอดีตมันเป็นอดีต
เรื่องกับจปร5 อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพี่เชื่อได้ว่าทุกอย่างแล้วมันก็น่าจะจบไปแล้ว
อย่าไปเป็นอดีต ก็ไม่เป็นไร มันเป็นอดีตผ่านไปแล้วนะ
นะน่าจะจบไปแล้วแต่ว่าโอ้โหต้องบอกว่าชื่นชมลุงตู่มากพี่โอ้โหนี่
เข้าไปกอด ไหนได้ทำไงนะ
พี่โอ้โหมานี่เลยบิ๊กตู่บิ๊กตู่เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะเนี่ยเป็นสวัสดีนะแล้วก็โอ้โหจับขาลุงบิ๊กสุนะแล้วก็แบบสายตานี่แบบนี่มากเลย
มองกัน
เพราะว่าอะไรพี่ปุ๊ดเพราะว่าบิ๊กตู่เนี่ยเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ เคยร่วมปฏิวัติรัฐประหารด้วย
ตอนรัฐประหาร นี่คุณผู้ชมตอนรัฐประหาร 23 กุมภาพันธ์ 2534 ตอนนั้น
เป็นผู้การ
เป็นผู้การ 121 นำกำลังร่วมรัฐประหาร
ชลบุรี ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีประสบการณ์จากการรัฐประหารมาโดยตรงในยุคของรสช.นี่แหละเพราะฉะนั้นท่านก็คงมองแบบว่าคงก็สงสาร
ครับ ครับ ผมว่าทหารเนี่ยถึงจะไปอยู่ที่ไหนถึงจะอยู่หนใดถึงป่วยร้ายดีอะไรกันเวลาเจอกันเนี่ยเขายังมีความรักมีความผูกพันเหมือนเพ่ราะว่าเขามาจากเบ้าหลอมอันเดียวกัน
ใช ใช่ไผ่กอเดียวกันด้วย
ไผ่กอเดียวกันแบบที่ลุงเจี๊ยบบอกเนี่ย
นี่ไง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าพลเอกสุจินดาเนี่ยคนข้างนอกตอนพฤษภาทมิฬอะไรอาจจะโจมตีอะไรเงี้ยแต่สำหรับทหารเนี่ยทุกบ้านทุกอะไรนะทุกปีที่บ้านระนองสองของท่านเนี่ยโอ้โหมืดฟ้ามัวดิน
ครับ ก็ไม่ เขาเรียกบารมี
ทุกคือเรียกได้ว่าทหารในกองทัพเนี่ยเข้าใจว่าทำไมพลเอกสุจินดาต้องทำแบบนั้น
ครับ ทำแบบนั้น
ในเรื่องของกองทัพในเรื่องอะไร
แต่เราก็ต้องเข้าใจสาเหตุที่การทำรัฐประหารในเมื่อ 26 ปีที่แล้วมันเกิดจากปัญหาทางการเมืองจริง
นะคะความขัดเรียกว่าอะไรนะการคอร์รัปชันความขัดแย้งทหาร
ๆความขัดแย้งทางการเมืองบุฟเฟ่คาบิเนตไงจำได้ไหมล่ะ
ทั้งทหารความขัดแย้งระหว่างผู้นำทหารกับทาง
การเมือง
รัฐบาลเนี่ยชัดเจนกับนายกคือเรียกได้ว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคทหารรุ่นเก่านะ
ชัดเจน ครับ
บิ๊กสุเนี่ยออกมาฮึ่ม
จะให้ปฏิวัติเปล่าส่งจดหมายมา
ตลอด
จำได้ไหม
นะฮะหรือว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่
จะใครอ่ะน้าเหลิมเปล่า
ตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าบิ๊กสุเนี่ยเป็นทหารรุ่นเก่าคือพูดอะไรก็พูด
พูดอะไรก็ทำคำนั้นเลย
ไม่มีลับลวงพรางเหมือนในยุคต่อมานะ
เหมือนสมัยนี้นะ
19 กันยาบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน
ไม่ปฏิวัติ
แต่ที่สุดก็ปฏิวัติบิ๊กตู่
ไม่อย่ามาบอกว่าผมจะปฏิวัตินะ
ก็ปฏิวัติ
นั่นนะลับลวงพราง
เอาไม่แต่ก็ต้องบอกว่าท่านพลเอกประยุทธ์ของเราเนี่ย
ครับ
ก็เรียกได้ว่าท่านได้บทเรียนจากการรัฐประหาร
ครับ
ยุคของพลเอกสุจินดาจนยุคบิ๊กบัง
เราต้อง มาดูว่าการปฏิวัติแต่ละครั้งเนี่ยมันมีการประยุกต์หมายถึงมีการปฏิรูปจากการใช้กำลัง
บทเรียน
จนไม่ใช้กำลัง ใช่ไหม
นะฮะใช่นะฮะ
แล้วอีกหน่อยอนาคตนะใช้คอมพิวเตอร์แล้วการปฏิวัติเนี่ยสั่งการปั๊บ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 ไม่ต้อง
เรียกได้ว่า นี่ไงพี่ปุ๊ดเพราะว่านี่เป็นเหตุผลที่วันนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรนะผู้เป็นคีย์แมนรัฐประหารผู้นำรัฐประหารทั้งยุคเก่ากับยุคใหม่มารวมกันอยู่ในงานพลเอกประวิตรก็มาพลเอกอนุพงศ์ก็มา
ครับ มารวมกันใช่ น่า มากันหมดเลย
โอ้โหนะคะวันนั้นวัดโสมเนี่ยเป็นวันที่รวมกันระหว่างเป็นรุ่นเขาเรียกว่าทหารที่มีบทบาทในการรัฐประหารรุ่นใหม่และรุ่นเก่าด้วย
แน่นมากครับ ครับ เราสองคนเป็นนักข่าวที่อยู่ในช่วงนั้นด้วยนะครับ
โอ้เราผ่านพี่ผ่านปฏิวัติพี่ผ่านปฏิวัติมากี่รอบ
ถือว่าเป็น ที สี่
อ๋อเล็กยัง3ครั้งแรกก็นี่แหละรสช.นี่นะคะแต่ว่าวันนั้นต้องบอกนะคะว่าท่านบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านอยู่ร่วมฟังสวดจนจบเลยนะคะ
ครับ ครับ ฟังสวดพระอภิธรรมจนจบ
โอ้โหคือสะท้อนว่าท่านให้ความสำคัญแล้วก็นะคะแล้วก็มานั่งแบบว่าดูสายตาท่านที่มองท่านพลเอกสุจินดาอะไรเงี้ยโอ้โหนะแล้วท่านนอบน้อมก็คือไปสวัสดีทุกคนอะไรเงี้ยนะคะอ่ะก็นี่ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องแม้ว่าจะไกลนะฮะ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
จปร.5 กับจปร.
ยี่คนละเรื่องเลย
23 นะห่างกันไกลแต่ว่าเขาเรียกว่าเบ้าหลอมเดียวกันไผ่กอเดียวกัน
ความรักความผูกพัน
นั่นแหละฮะการเป็นสาย
ยังมีอยู่ในกองทัพนะครับ
นะเป็นสายเลือดทหารสายเลือดจปร.ด้วยกันนะฮะ
ครับเราสายเลือดอะไรเนี่ย
เราสายเลือดทหารนักข่าวสายทหาร
<laughs> นักข่าวสายทหาร
นะฮะแต่ว่าพี่เขาก็บอกว่าสายเลือดจปร.มีทั้งกลมเกลียวกันแต่ในบางยุคก็มีศึกสายเลือดจปร.เหมือนกันอ่ะ
ครับ ครับ มันมีเป็นเรื่องธรรมดา
เรียกได้ว่าเป็นบทเรียนในกองทัพซึ่งเชื่อได้ว่านะคะทหารทั้งในอดีตในปัจจุบันแล้วก็ที่กำลังเติบโตขึ้นมาก็คงจะได้ศึกษาเป็นบทเรียนนะคะ
ครับ บทเป็นบทเรียนนะ
เอาละค่ะเอ๊ะช่วงนี้เรา ซีเรียสหนักกันหน่อยนะพี่นะ
มันงานเศร้า
โอ้โหนะคะ
ช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้านะเราไป relax กันหน่อยพี่
เฮฮา
นี่ไปรู้จัก
ใครมา
อุ้ยภรรยาบิ๊กเจี๊ยบไงอุ้ย
โอ้โห
คุณเบิร์ด
เบิร์ด 10 100กิฟเอ้ยเบิร์ด 10กิฟอ่ะ
โอ้โห นะคะแล้วก็ไปรู้กับเรื่องของอะไรนะเตะบอล
เตะบอล
โอ้ช่วงนี้นักข่าวสายทหาร
คุณไปมาคุณโอ้โหแข็งแรงมากอ่ะเดี๋ยวนี้
ค้าแข้ง โอ้โห
ได้ข่าวจะไปซื้อรองเท้าสตาร์ทแล้วอ่ะ
โอ้ ใช่เลยนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
<laughs> ช่วงหน้าครับ
Exclusive.